มีหลายท่านขอมาครับ อยากให้ Easy Coffee ครับนำเสนอเกี่ยวกับสูตรการทำ moka pot ครับ หลายๆ คนใช้ที่บ้านใช้ใน camping ครับ จนล่าสุดร้านกาแฟเล็กๆครับ ที่เริ่มขาย moka pot ด้วยเงินหลักพันเนี่ยทักมา inbox ครับ บอกว่าอยากให้ทำสูตรที่มันอร่อยแบบว้าวเลยได้ไหมนะครับ เรามาดูในส่วนประกอบของ moka pot ว่าใน moka pot 1 ชิ้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือส่วนของที่ใส่น้ำครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายขนาดครับ มีตั้งแต่ขนาด1 cup 2 cup 3 cup 4 cup นะครับจนสูงไปถึง 9 cup เลย ซึ่งต้องบอกว่าใน 1 cup เนี่ยครับหมายถึงว่าทำกาแฟร้อนหรือเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยครับได้ 1 แก้ว ฉะนั้นวันนี้เนี่ยสูตรที่ผมเอามาสอนเนาะผมจะใช้ขนาด 4 ครับ ซึ่งสามารถทำกาแฟเย็นได้ 2 แก้วพร้อมกันเลย ส่วนที่ 2 ครับจะเป็นตัวใส่กาแฟครับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถใส่กาแฟได้สูงสุดนะครับประมาณ 25 กรัมนะครับไม่เกิน 30 กรัมนะครับ ส่วนที่ 3 ครับจะเป็นส่วนของตัวกาต้มนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นฟิลเตอร์นะครับแล้วก็มีเป็นซีลยางเพื่อป้องกันแรงดันรั่วนะครับ ส่วนข้างบนตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีช่องที่สำหรับให้กาแฟเนี่ยไหลออกมาครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวกระดาษกรองด้วยครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์เอาไว้รองเพื่อป้องกันกากกาแฟครับขึ้นมากับน้ำกาแฟนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ใครจะใช้ก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแนะนำว่าอยากจะให้รสชาติกาแฟมัน smooth นะครับ แล้วก็ไม่มีกากกาแฟมากวนใจเวลาดื่มเนาะ ให้เอาอันนี้รองอีกชั้นหนึ่งซึ่งผมจะมาสอนอีกทีเนาะ ส่วนอุปกรณ์ในการต้มครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็นเตาไฟฟ้าครับ ก็คือเป็นของบิเลติเลยนะครับ สามารถปรับไฟได้ 2 step ก็คือไฟกลางกับไฟแรง ซึ่งเราสามารถใช้กับ moka pot ได้หลากหลายยี่ห้อเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้ที่เป็นเตาแบบว่า induction นะครับ ก็คือเป็นเตาไฟฟ้าบ้านเรานี่แหละ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีตัวแผ่นรอง induction ชั้นหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยไปใช้กับเตา induction เลยจะไม่ได้นะ ฉะนั้นต้องดูด้วยนะครับว่าเตาที่เราใช้กับอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนการทำครับ ผมจะใช้กาแฟคั่วกลางถึงเข้มนะครับ ใช้ปริมาณ 25 กรัมครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำเป็น 2 แก้วพร้อมกันเลยนะครับวันนี้นะครับที่ผมเลือกใช้เป็นกาแฟคั่วกลางถึงเข้มนะครับ เพราะว่าในการใช้ moka pot นะครับ เราต้องการความเข้มที่ออกมาเพื่อใช้เสิร์ฟได้จริง ๆ ซึ่งแนะนำครับว่าถ้าเกิดใช้กาแฟที่คั่วอ่อนเกินไปเนี่ยครับตัว body ของกาแฟเนี่ยจะไม่เหมาะสำหรับเอามาทำกาแฟเย็น ซึ่งส่วนใหญ่ร้าน moka pot จะเน้นแบบทำออกมาให้มันได้รสชาติเข้มข้น มีความใกล้เคียงเท่าเครื่องเอสเปรสโซ่นะครับ ฉะนั้นเลือกใช้กาแฟคั่วกลางเป็นอย่างน้อยที่สุดนะครับ อันนี้เราสามารถใช้ตาชั่งดิจิตอลนะครับ แล้วก็ชั่งกาแฟได้เลย ความละเอียดนะครับที่เราจะใช้นะครับของกาแฟตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องปรับให้มีความละเอียดนะครับประมาณเอสเปรสโซ่เลยก็คือมีความละเอียดที่เหมือนกับทรายละเอียดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราปรับความละเอียดผิดเนี่ยรสชาติที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนะครับ ก็จะนุ่มก็จะแบบไม่มีความเข้ม crema ก็น้อย body ก็น้อยนะครับ เราได้กาแฟแล้วนะครับ เราจะไปบดกันเลยครับ บดกาแฟครับ อันนี้จะใช้เป็นเครื่องบดไฟฟ้าหรือเครื่องบดมือก็ได้นะ แต่ว่าปรับให้มันใกล้เคียงกับเอสเปรสโซ่ที่สุดนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไฟฟ้าเนาะเพราะจะได้สะดวกเวลาทำ เดี๋ยวให้ดูตัวผงกาแฟนะครับว่าออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับทรายละเอียดเลยครับเหมือนกับใช้กับเครื่องเอสเปรสโซ่เลยนะ โอเคหลังจากที่เราได้กาแฟที่เราบดแบบโอเคแล้วนะครับเราก็จะเอามาใส่เจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับนี่เลยแบบนี้นะครับประกบไปเลยอย่างนี้ครับ อาจจะเคาะเล็กน้อยนะครับเพื่อให้กาแฟ ได้ลงไปข้างล่างก่อนนะครับเห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเกลี่ยได้โดยอาจจะใช้ลักษณะเป็นไม้แบบนี้ก็ได้นะครับเกลี่ยให้มันเท่ากันนะครับก่อนที่จะ tamp ลงไปซึ่งแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเปิดร้านเนี่ยให้ใช้ tamper ทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติกาแฟดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าทานเองเนาะสามารถหาวัสดุไหนมาปั๊มมันก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นมาการอง tamper นะเพื่อกดนะครับให้มัน ลงไปก่อนนะครับ อาจจะมีเศษติดอยู่นิดนึงนะครับเคาะนิดนึงครับ เคาะนะครับเพื่อจัดตัวระเบียบนะครับให้กาแฟเนี่ยมันลงมานะครับแล้วเราก็เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับเห็นไหมว่ามันก็เริ่มเรียบแล้วนะครับสุดท้ายก็ใช้ tamper ตัวนี้นะครับในการกดลงไปนะครับเราอาจจะวางกับขอบโต๊ะก็ได้ครับแล้วก็ tamp อย่างนี้นะครับเน้นว่าพยายาม tamp ก็คือเหมือนกับด้ามชงกาแฟเลยนะครับอย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาเยอะนะครับซึ่ง tamper โดยปกติมันไม่สามารถที่จะทำให้มันฟิตพอดีกับตัวนี้ได้หรอกเพราะว่าขนาด4 cup ขึ้นไปเนี่ยครับตัวลักษณะเส้นรอบวงของตัวนี้จะเป็นขนาด60 มิลซึ่ง tamper เนี่ยจะสูงสุดแค่58 มิลนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาครับสามารถใช้ได้โอเคคราวนี้เสร็จแล้วนะเราจะใช้กระดาษกรองครับอันนี้นะครับ1แผ่นวางอย่างนี้เลยนะครับอาจจะมีเศษกาแฟเล็กน้อยอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับเพราะว่ามันไม่สามารถลงไปพอดีเป๊ะนะครับเราก็วางเอาไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะมาใส่น้ำครับเพื่อนๆปริมาณน้ำที่ผมทำวันนี้เนี่ยผมจะใช้น้ำทั้งหมด200 กรัมนะครับประมาณ200 ml นะครับถ้าเกิดใครไม่มีตาชั่งดิจิตอลก็สามารถใช้แก้วสเกลนะครับวัดได้เลยแต่ถ้าเกิดมีตาชั่งดิจิตอลมันก็จะแม่นยำกว่าครับ ประมาณนะครับบวกลบนิดหน่อยได้ครับอันนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาตัวนี้ครับใส่ลงไปเลยแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ครับมันจะมีซีลยางกันรั่วเนาะเห็นไหม วางนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาไปต้มแล้วครับ นี่เลยนะครับในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครบางคนเนี่ยที่ใช้เตาไฟฟ้าหรือว่าใช้เตาแก๊สแล้วมันเสียเวลานานเนาะผมแนะนำครับว่าให้ใช้น้ำร้อนนะครับในการเริ่มต้มนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะใช้เวลาเป็น10 นาทีเลยที่จะทำให้มันเดือดขึ้นมาได้นะครับถ้าเราใช้น้ำร้อนนะครับอันนี้ผมกดออกมาจากเครื่องชงกาแฟก็จะมีความร้อนประมาณ90กว่าองศาฉะนั้นเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะใช้เวลาแบบไม่นานไม่เกิน3นาทีครับก็สามารถที่จะเดือดนะครับแล้วก็ต้มออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะตัวของเบเลติตัวนี้ครับจะเห็นว่ามันจะมีวาล์วคลายแรงดันด้วยนะครับซึ่งตัวนี้มันคือวาล์ว safety ในกรณีที่แรงดันในตัวหม้อต้มมันเยอะนะครับมันก็จะ drain ตัวอากาศแล้วก็น้ำเนี่ยออกไปประโยชน์ที่2ก็คือว่าตัวนี้มันเวลาที่เดือดเนาะมันจะมีเสียงด้วยวูดมันเสียงรถไฟเลยนะครับซึ่งบางทีเราไปทำอย่างอื่นเนาะเราต้มไว้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย moka pot ที่เราต้มไว้เนี่ยมันได้แล้วแล้วก็กลับมาแล้วก็เอามา เสิร์ฟใส่แก้วได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะสกัดน้ำกาแฟออกมาครับซึ่งปริมาณน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ200 กรัมหรือ200 ml หลังจากที่เราต้มมาแล้วเนี่ยครับน้ำมันก็จะผ่านกาแฟครับแน่นอนว่ากาแฟเนี่ยพอมันแห้งมันก็จะดูดซึมน้ำครับรวมถึงแผ่นกรองนะครับฉะนั้นน้ำที่เราได้มาอยู่ส่วนบนเนี่ยครับมันจะไม่ถึง200 ml นะครับจะอยู่ที่ราวๆ150ถึง170 ml นะครับซึ่งก็เพียงพอในการชงเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ2แก้วพอดีเลยนะครับซึ่งเราจะใช้ประมาณแก้วละ75 ml นะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าเริ่มขึ้นมาแล้วนะ เดือดแล้วนะครับในขั้นตอนนี้ครับก็รออีกแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงความร้อนตรงข้างล่างที่ต้มเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราบดกาแฟหยาบมากเนาะเพื่อนๆจะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันจะไหลเร็วนะมันจะพุ่งเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็มันบ่งบอกได้ครับจากการไหลว่าเราบดกาแฟเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงของครีมานะครับจะเริ่มมาช่วงกลางถึงปลายนะครับของการต้มนะ เห็นไหมว่าเริ่มมีครีมาออกมาแล้วนะครับซึ่งข้อดีของรุ่นที่ผมใช้เนี่ยเป็นชื่อรุ่นว่าบริก้านะครับซึ่งก็จะสามารถรีดครีมาได้ดีกว่ารุ่นอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นทั่วไปเนี่ยจะเป็นรุ่น Express นะครับเห็นไหมได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ย ก็แสดงว่าข้างล่างเดือดแล้วนะครับอันนี้ผมปิดเตาแล้วนะ นี่ ช่วงนี้ทุกคนอาจจะต้องออกห่างนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนมันจะกระเด็นนะครับนี่เห็นไหมว่าโหครีมาแบบสวยมาก เยอะมากนะครับขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเรากลัวมันกระเด็นเนาะเราก็ปิดฝาได้เลยครับแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราต้มเสร็จแล้วนะครับคราวนี้หลายๆคนถามครับว่าเราจะใช้ไฟอ่อนไฟกลางหรือไฟแรงเนาะซึ่งต้องบอกว่าในการสกัดมันจะไม่เหมือนเครื่องชงกาแฟซึ่งมันมีแรงดันในการส่งน้ำลงมาเนาะเราสามารถเลือกอุณหภูมิว่าอยากให้90องศา91 92 93แต่ว่าลักษณะ moka pot เนี่ยมันจะเป็นการทำให้น้ำเดือดครับฉะนั้นถึงเราใช้ไฟอ่อนไปเนี่ยมันก็ใช้เวลานานอยู่ดีครับเพราะว่ามันจะทำการ extraction ได้หรือการสกัดได้ก็ต้องอาศัยการเดือดของน้ำฉะนั้นใช้ไฟกลางหรือไฟแรงไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเราคอยควบคุมอยู่ตรงหน้าเตาตลอดนะครับสูตรที่ผมจะสอนสูตรแรกในวันนี้ครับเป็นเอสเย็นกับ moka pot ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสูตรที่อร่อยขายได้เลยนะผมจะใช้ตัวน้ำจาก moka pot นะครับอยู่ที่75 ml นะครับอันนี้เป็นสูตรสำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะครับ ถ้าเกิดใครใช้แก้ว 22 ออนซ์นะครับแนะนำว่าให้เพิ่มน้ำจาก 75 เป็น 90 ml ไปเลยนะครับอันนี้น้ำ 75 เนาะพอดีนะครับซึ่งที่เราทำสูตรนี้เราทำได้ประมาณ 2 แก้ว 22 ออนซ์แบบเป๊ะเลยนะแต่ถ้าเกิดแก้ว 16 ออนซ์เนี่ยมันจะเหลือน้ำสัก 15 ml นะครับซึ่งถือว่าก็พอดีแหละในการทำนะครับ 1 แก้วแล้วเราก็จะใส่นี่เลยครับอันนี้เป็นนมผสมนะครับก็มีนมข้นหวานและก็นมข้นจืดครับซึ่งผมใช้อัตราส่วนอยู่ที่ 60 ml นะครับใส่ไปเลยอันนี้เป็นสูตรแบบว่าหวานแบบพอดีเนาะไม่ได้หวานแบบมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มนมผสมตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์ครับอีก 20 ml นะครับใส่ไปเลย นี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เห็นไหมครับว่าสีแบบสวยงามมากๆนะครับแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยครับ นี่ ว้าวเห็นไหมพอดีเลยกับแก้วขนาด 16 ออนซ์นะครับแล้วก็อาจจะคนเล็กน้อยให้เครื่องดื่มเนี่ยเย็นตัวลงนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำแข็งเข้าไปเพราะว่าอุณหภูมิน้ำที่สกัดออกมาจาก moka pot เนี่ยครับมันค่อนข้างร้อนมากๆนะครับตรงนี้เนาะเห็นไหมสีสวยมากนะครับ เมนูคาปูชิโน่ครับเราใช้สูตรเดียวกันกับเอสเปรสโซ่เลยครับแต่ว่าเราเพิ่มฟองนมเข้าไปนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมแจกเป็น4สูตรเลยแล้วกันจะได้เอาไปทำขายกันแบบครบๆนะครับถ้าเกิดเป็นฟองนมเนาะก็ใช้เป็นนมตีฟองแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นร้านแบบที่ขาย moka pot เนาะนมพวกนี้สามารถที่จะตีฟองแล้วก็อยู่ในสภาพที่ฟูมากๆแล้วก็คงรูปได้ดีกว่าเนาะเราก็เอาฟองนมครับเทใส่ pitcher ได้เลยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเยอะครับประมาณ1 ใน 5ครับของ pitcher เสร็จแล้วเราก็ตีฟองนมเลยครับ โอเคตีฟองครับ ฟองนมที่เราตีเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับเราก็เอาฟองนมเนี่ยครับมาใส่ในเครื่องดื่มได้เลยครับ นี่ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยครับเมนูเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่เนี่ยครับเพื่อนๆสามารถใช้สูตรเดียวกันได้เลยครับเพราะว่าความต่างของการทำเมนูเนี่ยก็คือมีฟองกับไม่มีฟองแค่นั้นเองครับ นี่ต้องบอกว่าเห็นไหมฟองแบบเหนียวนุ่มมากๆนะครับเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยผงโกโก้ครับหรือว่าตัวเกล็ดกาแฟ instant ได้เลยนะครับนี่ครับโรยได้เลย โอเคก็เสร็จแล้วครับกับเมนูคาปูชิโน่ครับซึ่งเพิ่มฟองนมไปนะครับก็จะกลายเป็นเมนูที่มีฟองหนานุ่มแบบนี้เลยครับต่อไปเราจะไปทำเมนูที่เป็นลาเต้กันบ้างครับเพื่อนๆ การทำลาเต้ครับก็จะมีความคล้ายกันครับเราเริ่มต้นจากการใส่นมผสมครับลงไปก่อน 60 ml นะครับวันนี้ผมจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อความสวยงามและก็น่าดื่มมากขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วเราจะใส่เป็นนมสดนะครับพาสเจอร์ไรซ์จากเดิมเนี่ยเราใส่แค่ 20 ml นะครับแต่ว่าเมนูลาเต้จะมีความเป็นนมเยอะผมจะใส่ไป 40 ml นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือช็อตกาแฟนะครับ จะใช้อยู่ที่ 75 ml นะครับ นี่ครับแล้วก็เทราดไปเลยครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูลาเต้เป็นไงครับทำง่ายไหมครับต่อไปเราไปทำอเมริกาโน่กันบ้างดีกว่าครับมา เราจะมาทำอเมริกาโน่กันซึ่งในขั้นตอนแรกครับเราจะใส่น้ำเปล่าครับน้ำเย็นนะในอัตราส่วนประมาณ 75 ml นะครับอันนี้ผมจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นกันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมครับ 10-20 ml ครับอันนี้ผมใส่ 20 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือเป็นตัวช็อตของกาแฟนะครับเราจะใช้อยู่ที่ 75 ml ครับ นี่อันนี้ที่เสิร์ฟให้เห็นแบบแยกชั้นให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง นะครับแต่จริงๆเพื่อนๆสามารถที่จะผสมไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่เย็นครับก็เอาช้อนคนให้เข้ากันครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มบิดฝาโดมครับแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ ก็เสร็จไปแล้วครับกับเมนูที่สอนทำกับ moka pot ครับเป็นเครื่องดื่มเย็นที่พร้อมขายได้เลยครับกับเมนูที่ผมสอนวันนี้นะครับและใน EP หน้าครับพลาดไม่ได้เลยผมมีการสอนการชงชาครับด้วย moka pot นะครับซึ่งเมนูที่สอนก็จะมีชาเขียวแล้วก็ชาเย็นคงงงใช่ไหมครับว่าต้องใช้ชากี่กรัมต้อง tamp ไหมใช้อัตราส่วนน้ำเท่าไหร่ EP หน้ามีคำตอบครับยังไงวันนี้อย่าลืมนะข้างล่างกด Subscribe กดไลค์กดแจ้งเตือนได้เลยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Easy Coffee ครับส่วนใครมีคอนเทนต์ดีๆอยากให้เรานำเสนอครับสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย